ผิค่ะหนูตั้งผิดค่ะผิดผิดค่ะไ่่อพ่อ่ะผิดค่ะันที่่นสามอันที่สามือที่เท่าไหร่สามอันที่สามผิดค่ะ ตัวสี่หนึ่งสามสี่ไหนถูกค่ะหนักนะมึงอ่ะเป็นเอามากเดี๋ยวเห็นหน้าพี่ฟาเลยอันที่เท่าไหร่คะเนี่ยอันที่สองอันที่สองผิดค่ะผิดจบแล้วอ่ะผิดฝ่ายให้ความเห็นอันที่เท่าไหร่คะ บอกเลขด้วยค,ค่ะผิดค่ะเอาี่สองครับถูกค่ะอันที่ห้าอันที่าผิดค่ะผิดค่ะเดี๋ยวพอันนี้เม่ไหรเนี่ยอันนี้ 5, สี